ตลาดเงียบๆวันนี้ คนเดินน้อย คนกลับไปไสหมดน้อนี่เนาะ ปลาสวยงามก็มีนะจ๊ะ ดูบรรยากาศตลาดจ้า คนไม่ค่อยมีคนเดินเลย ลูกค้าจะเล็งมาซื้อเจ้าขาประจำแล้วเขาก็กลับ
อืม เขาจะแบงค์เหมาได้เนี่ยขาปะล่ะ
ได้กินของฟรีไปแล้ว ทำไมแก้วบอกว่าเข้าไม่ได้วะ มันเข้าได้นะ
สวย อันนั้นปลาอันนี้หมูอันนี้ไก่ใช่ไหมจ๊ะ
ตลาดนัดมิตรภาพ
ไก่เอาไก่เอาเอาเอายาไก่แค่ชุดจ้ะ ชุด จ้ะ ได้ไก่ลูกชิ้นปลาจ้ะอะไรคะ
ตลาดก็ยัง
สามห้าค่ะ
มาเด้อจ้า
นี่ปลาทูอันนี้หมูอันนี้ไก่ค่ะ
เหลือเท่านี้แหละจ้า สองร้อยห้าสิบพวงมื้อนี้ เอามาแค่นี้
มันโดนตอนเช้า
หมดแล้วคือหมดเลย
ที่ค่ะสาม
รอลูกค้ามาเหมาอยู่นะคะ
อันนี้จะเดิน
รถเยอะมาก รถเยอะมาก
วันนี้ทำไมรถเยอะจังเลย แล้วคนด้วย
ไปนู่นไงเตรียมตัวจะไป
เครื่องในเอาเลือด
แต่งานนักหนาวทำดีมากเลยเนาะ ปีนี้เนาะ คือบรรยากาศจ้า คนมาหลอมมาแหลม คนมาหลอมมาแหลมมากเลย ตลาด ตลาดอยู่ทางอื่นที่ไหนบ้างที่มีลูกค้าเยอะๆขายดี แนะนำด้วยนะคะ จะได้หาตลาดใหม่ขาย ตลาดนี่เงียบมากเลย ตลาดสดมิตรภาพจ้า ดูดิคนเดินนี่ก็ กี่โมงแล้ว นี่ก็แปดโมงจะเก้าโมงแล้ว ลูกค้าเริ่มหมดแล้ว หมูก็เหลืออยู่แค่นี้แหละจ้า
เอาไข่ถุงนึงไข่ไข่เหรอคะ
ไข่ต้ม
ทอดไปขายไปนะคะ มันถึงจะอร่อยจ้ะ
เจ้าหวานเดียวเลยไหมค่ะ
อืม พ่อค้าแม่ค้า อยู่ตลาดใดกันแน่เนาะจ้า
ร้อยสิบบาท
พี่ลมไปไหนพี่ลม พี่ลมไปไหน
หลายคนคือกันงง
เลือกดูก่อนได้จ้า
ย่างเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรา
เอาแถมยักษ์ปลาหน่อย
ไก่ไก่มีลูก
แล้วลูกค้า
ไก่ได้ ไก่ต้มก็ไก่ปลา
หมูพวงสิบบาทเลยค่ะ <chuckles> สิบบาทลูกค้ามองพวงแล้วก็มองพวงแล้วก็เดินจ้าสิบบาท หมูมันแพงนี่จ้ะพวงหนึ่งได้ประมาณแค่นี้
แหมข้าวโพดบ่หวานหวานแซ่บ
แก้วยำ
อ่าที่เจ็ดกับสาม เครื่องหม้อบ่ดีนะ
อืม
อ่าก้อย
ดูลูกค้านะคะ
ก้อย
บาทจ้า อันนั้นห้าสิบปลาหมอปลากัดห้าสิบปลากัดปลากัดห้าสิบ
โอ้มีหาเจ็ด สามใช่ไหม เจ็ดข้าวเจ็ดบาท
ก็เทใส่ถุงเลย ห้าสิบปลากัดอะปลากัดห้าสิบโทรบอกให้แกมาโทรบอก
ถุงถุงเท่าไหร่ครับถุงสิบบาทครับ
ก็ใส่ถุงไงเทใส่ถุง
ขายแค่นี้
เทใส่ถุงเลยเนี่ยนั่นน่ะถุง
โอ้โหห้าสิบหรือเปล่าไม่รู้
ห้าสิบ
อ่ะ
โทรดิเพราะว่ามันไลฟ์สดอยู่
มัดให้หน่อยดิเดี๋ยวโทรหาเจ้าของก่อน
พอพอเดี๋ยวพอพอ
เจ้าของไม่อยู่ <chuckles>
ขาย
แพงไปตัวห้าสิบอ่ะเออแต่
เดี๋ยวโทรถาม
โหแต่งั้นสีธงชาติผมไม่ขายจะเป็น
มาไกลพิษ
แสนเลยนะ
มาไกลพิษปวดขาก็เลยพอปั้นท้องมันปวดขามันปั้นยากมันปวดขา ปวดหลาย มันเคยช่วงช่วงพวกปัน
เขาใส่เขาอะไรด้วยนะ
เลยคะไปผัก
เขาใส่เป่านี่เลยนะ เออ
เอาไปค่ะ ว่าใช้กระถุงว่า
แล้วเขาสับนะ
เอาขายของให้มันก่อน แป๊บนึงนะคะ
เออ
ค่ะชิ้นปลาอย่างเดียวค่ะ อร่อยค่ะ
นี่ไปรับสายแล้วนะ
ไอ้น้ำมันคืออะไร
เออมาแล้ว
น้ำซอสไม่ให้มันแห้งมาก
เดินมาแล้ว
คุกคิกคุกคิก
เมียถึงแล้ว
ปรุงมาในนี้
ถึงเราเผลอเนี่ยสองตัวห้าสิบ
น้ำก็ปรุงในนี้
ไม่รู้หนูว่าเนาะ
เอาพริกไหมพริกพริกมี
ไม่เอาเผ็ด
ค่ะ ถั่ว
ไหน
ซอส
นี่ไงเดินถึงนี่ไง
พริกมันออกความเปรี้ยวหวาน เค็มอยู่ในนี้แล้วค่ะ อยู่ในน้ำซอสแล้วค่ะ
เลย ขายไม่เป็น ไม่ล้ม
เป่า
เป่ามันตั้งแต่เย็น
ไม่ต้องเป่า
โอ้ปลากัดไม่ต้องเป่าเหรอโอ้
อะไรพี่
<laughs>
ห้าสิบบาท
โอ้โห
ปลากัดไม่ต้องเป่า
ทำไมต้องขายแพงอย่างนั้นล่ะ
หม้อมาเลยครับ
ปลากัดดีนะไม่เป่านี่เข้า
เอ้า
ประกาศยังว่าถูกนะเนี่ย
เราโอ้โหแล้วสีต้องชาติผมไม่แพงกว่าเหรอ
ติดตรงนี้
เดี๋ยวเจอครับ
หน่อยว่า
อันนี้เขาขาดเดิมพันได้ต้องชาติกัดไม่ได้
ไม่ใช่อันนี้มาพอผมมาจากโน่นคือจะมาซื้อไป
ขายปลาขายปลาไม่เป็น
เออของเล่น
ด้วย
มาจากไหนดี
คนไปไหนหมดเนาะ คนไปใส่หมดเนาะคนนี่เนาะ
เดี๋ยวเก็บมาเหรอ
โอ้โหแต่ไอ้ตัวไม่ได้ตัวน้อยอ่ะ ตัวน้อยลงครับเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
เล็กห้าสิบบาท
โอ้เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
เล็กห้าใหญ่ก็ห้า
แต่ตัวเนี่ยผมให้ยี่สิบเอาเนี่ย
ยี่สิบไม่ได้ครับ
เดี๋ยวไอ้น้องไปเอาไปดูเล่นเฉย
ได้
อืม ยี่สิบ ขนาดเด็กต่อเด็กต่อสามสิบยังไม่ได้นะ
โอ้ยอะไร
เอ้าขนกันแล้วนะ
เปลี่ยนได้ไหม
ขนกล้วยช่วยน้ำมดเลย
ได้
ไม่เกี่ยวกันเราก็ต้องซื้อสองตัว
ไม่ได้เดี๋ยวนอนไม่หลับเดี๋ยวนอนไม่หลับ พอขายของเสร็จก็ช่วยกันเก็บของนะบางคนก็หมดแล้วตั้งแต่ยังไม่เก้าโมงก็หมดแล้ว วันนี้ทำมาเยอะหน่อย วันนี้ทำมาสองร้อยห้าสิบพวง ทำมาสองร้อยห้าสิบพวงก็เหลือประมาณแค่นี้แหละจ้า
แจ้งไงมันงามมัน
เหลือสิบเอ็ดพวง
สวยหน่อย
จะซื้อตัวแถมตัวด้วย
เพราะว่าถ้าเราไปหดตุ้มอ่ะพอดีเลย
เออต่อจังเลยเนาะทั้งบนทั้งจะเอาทั้งอยากได้ ถ้าของผมจะไม่ตัวเป็นแสนได้เหรอเอ้าก็แล้วแต่เนาะ <chuckles> จะเอาตัวละ ยี่สิบ ไง <laughs>
ลูกค้าไม่เข้าใจก็อย่างนี้แหละ
อืม อย่างของหนูเนี่ย บางคนหยิบขึ้นอย่างเงี้ย สาม ต่อนไปวางไปเลย <chuckles>
เขาไม่ใจเข้าใจต้นทุนเรา
อืม ใช่
ผมจะเอาถูกไว้ก่อน
ช่วย
อืม แบบนี้ต้องให้ทำเองขายเอง
ช่วยนั่นแหละ ไม่งั้นดีกว่านี่ เอาไปใส่ไปกิน โอ้ย โอ้ พอดีเลยวิตามินเอถึงแสน
ไอ้ไงพี่
นักใส่เนาะ
ตกแต่งตัวละห้าสิบบาทหม้อมาเลย
เฮ้ยมันชื่ออะไรวะ
ลูกเรียกแล้ว
มาเอากระยาทิ้งไหน
<laughs>
ครับ
เมื่อวานก็
อันนี้มันสีธรรมชาติหรือสีเลือดเนี่ย ที่ตัวที่เป็นสีเงินเงินเนี่ย
เมื่อวานก็มา
ใช้ใช้สีเหมือนที่เอาไปไหม
ได้ครับ เพื่อ
ไม่เลขอะไรเร็ว ไม่ได้เดี๋ยวกลางคืนไม่ค่อย
<laughs>
ซื้อหนึ่งแปดแล้ว
อ่าน
หนึ่งแปด เพจใดที่เจ้าเห็นน่ะ ที่ว่า สองสาม
เออ
น่ะ
เออ
อุ๋งอิ๋งบ่ อืม
ลุงหญิงบอกว่า
นี่ มีทุกเพจเลยเนาะ
แล้วของเจ้าของมันตรงกันเนาะ ไปยี่สิบบาทอะนะที่ลูกเอามาให้แม่ซื้อให้หน่อยหวยที่หวยใหญ่
อืม ตอนนี้กำลัง
เก้าสิบอะไร
ไอ้สีเงินเงิน
พูดเรื่องหวยกันแล้วตอนนี้
เลยสาม
อ๋อ
ตัวครับ
หกตัว
สาม สามแล้วจะถูกตั้งแต่หวยใหญ่
ขาวขาว
อ่
ไม่ใช่สี
เจ็ดเจ็ดหวยเราอ่ะเราจะออกหวยเราเจ็ดเจ็ดใช่ไหม
า
ฝันเห็นพ่ออีกแล้วเมื่อคืนน่ะ ฝันเห็นพ่อแล้วก็พ่อมานั่งใกล้ๆกลัว
ฝันเห็นพ่ออีกแกเมื่อห้าเมื่อคืนนี้ปล่อยเลยจ้าเมื่อคืนเนี้ย
เออพ่อมานั่งอยู่ใกล้
ไม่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 สะกิดเลยใช่ไหม
พ่ออายุเท่าไหร่อ่ะ
ขาแล้ว
ๆพ่อตายไปแล้ว ตอนเลาตายส่วนมากฝันเห็นเลาสิ แปดห้าห้าแปด อืม
ซื้อเบิ้ง
แล้วเดี๋ยว
อืม
รอบหน้าว่ากันใหม่
มือคือถ้าปล่อยเลยเมื่อคืนเนี้ยไม่รู้จะไปถึงไหน ไม่ปลุกด้วย
ดีมาก
จริง เหมือนคนหลับไหลตายอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ไหลหรอก มันก็รู้สึกตัวอยู่
ไม่รู้อ่ะเองอ่ะ
มันคือหนมครก เป็นเขามา
<chuckles>
ว่าไม่เอา
คันขาว่ะมัน อันนี้ขึ้นอะ
ตังหมดไม่ได้ถือตังมา
พูดไปเลยตังค์ที่ขายของได้นี่
ลูกค้าไปไหนหมด
เนี่ย
ลูกค้าไปไหนหมด
เป็นเขามาเดี๋ยวเขามาเก็บเอา
อ๋อมาก่อนนะเหรอ
มันเงินเลย
เดี๋ยวเขามาเก็บเอา เขาไปตลาด
เออ มีลูกค้ามา พี่บิงค่ะดิลูกค้าลูกค้าซื้อหมูเร็วๆ
อะไรใหญ่น้ำลายดิ
ลูกค้ามาซื้อหมู
<laughs>
อะไรอ่ะ
ซื้อหมูก่อนเร็วๆถ่ายรูป
อุ้ย ดังที่ไม่ได้
<laughs>
มาถ่ายถ่ายถ่ายลงเฟซ
ยูไม่ใช่ยูทูบยูทูบ
ซื้อหมูซื้อหมู
หูไม่ได้ยินเนาะ
ลงยูทูบ
มาซื้อหมู
คุณจะลงเฟซไอเขา
หน้าหมาหน้าหมา
เข้ามาเหรอให้ไปเรียนเงินทำไม
<chuckles>
หน้าหมาหน้าหมา
มาแล้วลูกค้ามาแล้วจ้ะลูกค้ามาแล้วจ้ะเหมาเลยนะคะเอากี่พวงคะ
เท่าไหร่ ไหร่คะ เอาหมดนี่เท่าไหร่คะ สองพันห้า
หมดนี่เหรอ เอาสองร้อยก็พอค่ะ
สองร้อยนะให้สามร้อยเอาไหมคะ
สอง เอาค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนนะคะเดี๋ยว
ค่ะค่ะค่ะ
เข้ายังคะเข้ากล้องยังคะ
เก็บเก็บเลยเก็บเลย
เก็บม้วนม้วนเลยค่ะม้วนเลยใส่ถุงให้ด้วยใส่ถุง
เก็บเลยลูกค้าสั่งแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งให้ค่ะ
ใส่ถุงให้ด้วย พูดอะไรไม่ได้ยินหูไม่ได้ยิน
ลูกค้าเหมาแล้วนะคะวันนี้ เหมาที่ข้างล่างนี่แหละจ้าแต่เหลืออยู่ข้างบน
บิงขนมมาแล้วดอกจอก
ไม่เอาหรอกที่หมูยังไม่ซื้อกูเลยยังกินฟรีเลย โอ้ยเหมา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  เองไม่ต้องไปซุปเดี๋ยวจะนี่เองน่าเกลียด
ความดันขึ้นแล้วเบาหวานอย่างเดียว
เวลาไม่กินก็หมูนั่นพอดีเลย
โอ้
<laughs> กินแต่หมูหมูหมูเหลือเยอะเลยวันเนี้ย <laughs>
แต่กาน้อย
วันนี้ ฮะ เออ
ขนมไหม
ยังอ่ะยังไม่เอาวันนี้ผ่านก่อน
รู้รสชาติดอกจอกก็เอาแต่เธอบอกเลย
เงียบจริงๆเงียบจริง
ไม่รสชาติดอกจอกก็เอาเนาะ
ก็ดอกจอกนี่ไง <laughs> ก็ดอกจอกนี่ไง ขนมเอาไหมแกถาม
เออพูดดีเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาจ้าผ่านจ้ามันบอกแกบอกว่าเงียบมันเงียบแกบอกฮะ
นี่นี่ที่กล่องมาให้ศูนย์สี่เนี่ย เจ๊ มันถูกสองแปดสามสองอะไรมาเนี่ย
เออ
มันบอกว่าสองสองไม้ศูนย์สี่
อ๋อ
สองสี่
มือนี่ศูนย์สี่
โอเคแปลก
วันนี้เงียบมากเลยค่ะวันเนี้ย
สองสี่แปด
ศูนย์สี่ศูนย์สี่
ลูกค้าไปไหนหมดก่อนลูกค้าไปไหนหมด
ยายมาเนี่ยไม่ยาย
อืมลูกค้าไปไหนหมด อ้วนเอาใส่แล้วเนี่ย ลูกค้าไปไหนหมดเนาะเงียบแล้วเนี่ย อ้าวจะรีบไปไหนกันนะทางนู้นอ่ะ
ไปโลดไปไกลเลย
<chuckles> รีบไปไหนกัน
พี่จะไปทะเลเลยจะไปทะเล เลือดไหล
อืม
เล็ก
อืม
เล็กแล้วเขาเขาจะรีบไปทะเลไปงมปลาทู
งมปลาทูมาขายกัน เลือดไหลกันหลาย
จะไปงมปลาทูมาขาย
เอาเองดีกว่าถึงไม่นั่นไปหาเองดีกว่า งมเองก็ได้ถ้ากับ เลยน้ำลึกด้วยตัวใหญ่
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องเมย์วันนี้ตลาดเงียบทางขอนแก่นเป็นไงเงียบไหม เงียบมากเลยนี่เหลือแค่นี้ละจ้า จะทอดให้หมดเหลือประมาณสิบพวง
งั้นเราขายดีจะเข้าฟาร์มหมูกัน
ที่ขอนแก่นเป็นยังไงมั่งเงียบไหม
โอ้ยนามันมืดพรุ่งนี้ค่อยกินเด้อ จะแบ่งยี่สิบเอาแบ่งห้าร้อยนะ
เอาตามไก่
สวัสดีจ้าสุกเกษม
เออได้ก็ได้
คุณสุกเกษม
ของไม่ทอนป้า
ดีรัมสวัสดีนะคะ
เอาแบ่งพันก็ได้
ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ
แบ่ง
ตลาดก็เงียบๆอย่างนี้แหละจ้า
ทอนฟรี ไม่ต้องทอนหลายไง เออจ้ะจ้ะเอาไว้พอใจ
ทางขอนแก่นไม่รู้เป็นยังไงบ้างเนาะ ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมเข้ามาติดตามกันด้วยนะคะจะติดตามกลับจ้า
เลี้ยง
เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
เลี้ยงอันนี้หน่อยดิ เลี้ยงเลี้ยงอันนี้กาแฟแก้วหน่อย
เออดิก็กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีผลอะไรเลยเขาใส่น้ำมันนี่เขาใส่น้ำมันเท่านี้เองวันเนี้ย เท่าเนี้ย
เขาเขาให้มันเข้มข้นไง
เขาบอก เขาบอกว่าเดี๋ยวซื้อหมูสองพวงนะวันนี้อย่านะซื้อไปให้ลุงนะอย่านะ
เหรอ อ้าวเหรอ
ใช่บอกเอง
อันนี้น้ำยาไก่แม่
<chuckles>
ให้เองไปซื้อเองชอบซื้อเลยเองชอบซื้อกับมันเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้หมู
ใคร
ร้านนั้นแหละ
นั่นแล้ว
อ๋อโอ้ก็ไปซื้อเองเลยไปเลย
อืม
ไป
ขอเบิกค่าแรง ขอเบิกค่าแรงของวันนี้ห้าสิบบาทในห้าสิบบาทนี้คือต้องซื้อพริกไทยยี่สิบกระเทียมยี่สิบเหลือต้องสิบบาท
กระเทียมไม่ต้องกระเทียมไม่ต้อง
ก็เหลือค่าตัวสามสิบบาท
วันนี้จะซื้อชูรส
ไอ้หมูอร่อยนี่น่ะป้ายแดงอ่ะหกเก้าเก้าเจ็ด
ไม่เอาหรอก เอาแบงค์แดง
เลยหมูดาว
เอาแบงค์แดง
อาจารย์มาจัด
นี่คนทอดคนทอดหมูนะคะคนทอดหมูทอดเก่งมากคนนี้
อาจารย์มาอาจารย์มั่ว
ดูค่าแรง
เขย่าเก่งค่าแรงห้าสิบวันละห้าสิบบาท
ไม่พอ
ตลาดมันเงียบช่วงนี้ต้องช่วยช่วยกันไปก่อนวันละห้าสิบบาท
เอาไม่เป็นไรบอกให้หนูจัดให้หมด
อ้าวหมดแล้วเหรอข้าวกล่อง
ก็ให้พี่นายี่สิบห้าเมื่อวานเนี้ยยี่สิบ
เอายังเองยังไม่ให้เหรอ
มันได้สองกล่องไปกินมาเอาให้แกยี่สิบบาท
อ๋อ
ก็ให้เขายี่สิบบาท
อะไรคือยี่สิบ ได้ขายได้กี่กล่อง
ให้มันเหลือให้ขายกล่องละยี่สิบแล้วไง
กล่องละยี่สิบเหรอ อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เหลือสองกล่องซอยอยู่ในท้องแล้ว
<laughs>
ให้ไปกินเลยเหลือเนาะดีกว่าเหลือ
แล้วไม่ที่มันเหลือมากินไม่ได้เหรอธรรมดาไม่แช่ตู้เย็นไว้ได้ไม่ใช่เหรอ
อืมไม่เอาขี้เกียจไม่เราไม่อยาก
ไม่ได้เหรอ เราก็กินของเราก็เบื่อเนาะ
ขี้เกียจเก็บ ไม่ถือเคสว่าเหลือห้ามเอากลับ
อ๋อ
เขาบอกเหรอ
เดี๋ยวมันจะเหลือไม่ถือเคสเอาเดี๋ยวมันจะแบบเหมือน
อืม
ย ายบอกมัน
มันเหลือเรื่อย
เหลือเยอะไหมล่ะ
อืม
เหลืออยู่สี่กล่องมั้ง
สวัสดีค่ะพี่สุกเกษมดีรำทักทาย
ตอนนี้กี่โมงเก้าโมงเหลือแต่ปลาแล้วอย่างอื่นไม่เหลือแล้ว
ได้ได้เอาบอกเลยทำ
แปดโมงจะเก้าโมงแล้ว
นี่ก็เหลือแค่นี้แล้วดิ
หมูไก่ปลา
นี่ก็เหลือยังเหลือยังไม่ได้ทอดอยู่ก็ได้อยู่ได้อยู่ลูกค้าหยิบทีเยอะ
เออวันนี้ก็ได้กันอยู่นะ
มีแต่หมูแล้วก็ไก่แล้วก็ปลาค่ะ
พรุ่งนี้เหรอ อ๋อน่าจะไม่
เออเออ
เออต้องมาก่อน
ปลามา
เขาไม่มา
อืม อืม
ตานั่งจะยุดไม่มา
ตายุทธก็ไม่มา
อ๋อเหรอ
ก็อยู่ได้เออตายุทธสองล็อกไม่ใช่เหรอเออล็อกหนึ่ง
ล็อกเดียว
เออตายุทธไม่มา
ที่ประหมอนมาพรุ่งนี้ไปถ่าย
เออใช่ไง
เออ
ใช่ไง
เออ
ไก่ปลา
ตายุทธไม่มา
ฮะ
ปลาเงินปลาทอง
ใส่ปลา
คางดำด้วย เข้าป่านะก็เข้าป่า ใช่ นี่
ถถามไอ้นั่นถามไอ้นี่ดูดิไอ้ตายุทธสั่งไว้สั่งไอ้นี่ไว้อะ
นี่ เหรอ
อืม
ที่ยุทธไม่มา
อืม
ว่าจะให้
เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์เหรอ
เห็นพูดเองเสาร์อาทิตย์สองวัน
อืม
แต่ยุทธบอกกันไว้
อืม
นี่ว่าจะให้ไอ้นี่ลงนั้นน่ะสตออะ
อ๋อ
แท็กคอลเซ็นเตอร์
อืม
กดยัง
ไหน
ไหนเป็นยังไง
<laughs> ทำไมกดยากจัง <laughs>
ฮัลโหลจ้า
สวัสดีทักทายทุกคนนะคะที่เข้ามาชมจ้าสวัสดีจ้าน้องเมย์น้องเมย์อยู่ขอนแก่นหรืออยู่ที่ไหนตอนนี้พี่อยู่ที่โคราช
แล้วอำส่งอะไรมา เป็น
น้องเมย์ขายของหรือเปล่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
ดูแท็กเหรอไม่เอาหรอก
ขายดี
เราดูในนี่ก็ได้
ขายที่นี่นะคะตลาดสดมิตรภาพอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะหมูพวงจ้าหมูพวงอร่อยจ้าหมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะ
เที่ยวนาเอ้ยขี่รถเวียนนาว่ะ เวียนหน้า
สองร้อยห้าสิบพวงวันนี้หมดแล้วจ้า
เดี๋ยวร้านเอา น้องคนเดียวกัน
นั่งขายก่อนนะคะเหลือแค่นี้
มาแล้วข้าวเขามาให้เมื่อวาน
ใครอะ
เตรียมทำของขายก่อน
อ๋อจบไลฟ์ก่อนนะคะแม่ค้าก็จะเก็บของแล้ว อ้วนไปเอาดิ นั่นน่ะ
รู้แล้วตัวเล็กอยู่
อ๋อ
น้ำตา ตามมาแบบ
น้ำกับพูด น้ำยาปลาเหลือชุดนึงแล้วก็น้ำยาหมูน้ำยาไก่จ้า นี่ปลาเหลือชุดเดียว เป็นปลาอันนี้ไก่นี่ไก่อันนี้น้ำยาหมูน้ำยาหมูก็แซ่บ
<chuckles> ขี้เกียจฟัง
อันนี้ไก่ไก่จ้า
อืม
จ้า
บอกว่า บอกว่า
จ้ายังไม่เอาจ้า
บอกว่าขายของของลูกค้า ของลูกค้า
เอาเอาลูกค้าเลือกอะไรดีจ้าดูก่อนค่ะ
พี่ขายของก่อนนะ มันพูดพวกนี้มันพูดไม่
เออโปรโมชั่นอะไรก็ไม่รู้
ลงนะ เออ เราก็รายเดือนอยู่แล้วจะโพรโมชันอะไร ใช่ไหม
เดียวอย่างเงี้ยนะ โอ้
เนี่ย เริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มสุมกันแล้ว
เพิ่งรู้เนี่ย
สาวสวยสาวสวยเมื่อกี้ชี้ให้ดูค่ะขาวขาวขาวนู่นน่ะ
นะ เพิ่งรู้สเปคเราอย่างนี้นี่เองเหรอ
อ๋อ คนขาวก็ขาวจริงเนาะ
ไม่ตัวขาวขาวด้วยอ่ะดูดิ
อืม